ไปดูเรื่องที่เกริ่นไว้นะครับก็คือมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย รุ่นไม่เกิน
ค่ะ
19 ปีแล้วก็ 22 ปีนะครับรายการนี้แข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับไทยมีลุ้น 2 รายการสุดท้ายเริ่มจาก 54 กิโลกรัมหญิงครับณัฐนิชาจงโปร่งกลางในมุมแดงดีกรีเหรียญทองแดงรายการนี้ครั้งล่าสุดเจอกับอุชุกจามอนยูนุโซวาจากอุซเบกิสถานครับเป็นณัฐนิชานะครับที่เหนือกว่าเยอะฮะเพราะว่าเธอก้าวขึ้นมาแข่งในระดับประชาชนแล้วในตอนนี้ตักทั้งดักต่อยอย่างจะแจ้งแล้วก็ออกอาวุธอย่างชัดเจนครับครบ 3 ยกชนะคะแนนเรียกว่าท่วมท้น 5-0 เสียงได้แชมป์รายการนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นแชมป์นานาชาติรายการที่ 3 แล้วต่อจากแชมป์เอเชียที่เชียงใหม่ปลายปีที่แล้วแล้วก็แชมป์ไทยแลนด์โอเพ่นหลังจากนี้ลุ้นต่อรอแข่งซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพครับ
ขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นค่ะ ได้ออกแข่งบ่อยขึ้น ตอนแรกก็กดดันค่ะ แต่พอ ขึ้นไปยกแรก พอเริ่มทำได้ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ เป็นจังหวะของตัวเอง รายการต่อไปก็ซีเกมค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ การแข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
เวทเดิมค่ะ 54 กิโลค่ะ
ประจำปีพุทธศักราช 2568 รุ่นอายุไม่เกิน 22 ปี
ก็ ออกหมัดให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึงค่ะ
ในการแข่งขัน Caging Boxing U19
แล้วก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนิดนึง
ส่วนรุ่น 48 กิโลกรัมชายค่ะ อีกหนึ่งความหวังไทยเราธิติวัฒน์พลงอุไรนะคะ ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศดวลกับโชไดโคโตะจากญี่ปุ่นค่ะ ปรากฏว่านักชกของไทยเรานะคะ อยู่ในมุมสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะ พยายามหาจังหวะออกอาวุธเต็มที่แล้ว แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งแล้วก็ความรวดเร็วจังหวะของคู่ต่อสู้ไม่ไหวนะคะ
โอ้ช่วงยาวกว่าเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็เห็นชัดเจนนะคะ แต่ว่าเราก็สู้อย่างสุดใจค่ะ สุดท้ายเราแพ้ไป0-5 เสียง ธิติวัฒน์ได้เหรียญเงินปลอบใจนะคะ ก็สำหรับน้องโฟกัสณัฐนิชา แล้วก็ธิติวัฒน์นี่ถือว่าเป็นความหวังชุดซีเกมปลายปีนี้ที่บ้านเราด้วย สรุปผลงานภาพรวมทัพมวยสากลของไทยเราค่ะช่วยกันคว้ามาได้ 4 เหรียญทองจากรุ่น 22 ปี น้ำหนัก 54 กิโลกรัมหญิงณัฐนิชาจงโป่งกลาง แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 3 เหรียญด้วยกันนะคะ มีน้ำหนัก 48 กิโลกรัมหญิง จิรนันท์ดาบพลหาร 50 กิโลกรัมชาย เกียรติศักดิ์สุขวี และรุ่น 55 กิโลกรัมชาย กลางปีโบขุนทศค่ะ